สวัสดีค่ะนะคะ เป็นคลิปที่อุ๊กอยากจะพูดถึงเรื่องของที่อุ๊ก repurchase นะคะ ของที่อุ๊กซื้อซ้ำเรื่อยๆเลย ไม่ใช่ของที่ใช้แล้วชอบแล้วจะซื้อถ้าหมดแล้วจะซื้อซ้ำนะ แต่เป็นของที่ทุกวันนี้นะคะ ก็คือซื้อซ้ำอยู่เรื่อยๆ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนจะไปนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูอุ๊กใหม่นะคะ เป็นครั้งแรกสามารถกด subscribe ด้านล่างนะคะ รวมไปจนถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ได้นะคะ อุ๊กทิ้งช่องทางการติดตามไว้ให้ด้านล่างนะคะ ซึ่งนั่นคือ Facebook และ IG ของอุ๊กยังไงรบกวนทุกคนด้วยนะคะสำหรับของที่ repurchase product นะคะ มันจะอยู่คนละหมวดกับ favorite เป็นของใหม่ที่ได้ลองแล้วชอบ หรือว่าเป็นแนวแบบของที่มีอยู่ตั้งนานแล้วลืมไปแล้วเอามาใช้แล้วก็ดีเหมือนกันสำหรับช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ของที่เราใช้ตลอดอะบางทีอะมันก็อาจจะไม่ได้มาอยู่ใน favorite ไง อุ๊กก็เลยมาทำอยู่ในหมวด repurchase product นะคะ เป็น 3 ชิ้นนี้นะคะที่อยู่ในหมวดการล้างหน้าและ cleansing ของอุ๊กนะคะสำหรับคนนะคะที่ทักเข้ามาบอกว่าเวลารีวิวรองพื้นแล้วบอกว่าหน้าใสจังเลยแบบหน้านึกว่าลงรองพื้นแล้วหรืออะไรเงี้ยอุ๊กรู้สึกว่า basic ของการที่จะทำให้หน้าเราใสนะคะ ก็คือต้องดูแลความสะอาดนะคะซิสฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นอะไรที่อุ๊กใช้มาเนิ่นนานมากๆแล้วนะคะ ล้างตานะคะด้วย Eye Remover Eye and Lips เนาะ Remover ของ Mizumi นะคะ ต่อมาด้วยเช็ดหน้านะคะ หรือว่าเช็ดล้างเครื่องสำอางนะคะ อันนี้ของ Juv นะคะ JUV Superfruit Skincare ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นแบบ anti acne แล้วก็เป็น natural ค่อนข้าง organic อะไรอย่างงี้ด้วย อุ๊กก็เลย happy นะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อันนี้อุ๊กซื้อจากร้านชื่อ All About You Organic ใช่ สุดท้ายนะคะคือเป็นที่ล้างหน้าของอุ๊กนะคะ ที่อุ๊ก love มากๆ คือ Smooth E อ่ะเขาจะมีหลายรุ่นมากใช่ปะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบมีขายเป็นบางที่ บางที่ก็ไม่มี อุ๊กต้องคอยเข้าไปเช็ค แต่ว่าหลังๆมาก็ดีหน่อย อุ๊กก็ซื้อตามแบบมีร้านเอาเข้ามาขายใน Shopee อะไรเงี้ยก็สะดวกขึ้น คือ Smooth E Baby Face Liquid Facial นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ผิวเป็นสิวง่ายหรือผิว sensitive โดยเฉพาะ มันจะเป็นเจลใสๆ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีฟอง อุ๊กใช้ตัวนี้นะคะสำหรับเวลาที่ shaving ขนที่หน้าด้วยก็คือลงเจลอันนี้ไป shaving เสร็จแล้วก็ล้างออก ก็คือไม่ทำให้ผิวแห้ง ไม่เอียด ไม่อะไรอย่างนี้เลย แล้วก็คือใช้มาเป็นแบบไม่ต้องนับขวดแล้วอะคิดว่าเกิน 20 ขวดนะคะ แค่นะคะ 2 ตัวถัดมาที่อุ๊ก repurchase บ่อยมากๆนะคะ The Alba นะคะ White Truffle First Spray Serum นะคะ เหมือนเป็น First Serum อะเป็น Pre Serum อะไรเงี้ยที่เราใช้ลงอะแต่มันมาในรูปแบบของสเปรย์ อุกใช้ตัวนี้ทั้งแบบฉีดตอนแต่งหน้าก็ได้ หรือว่าใช้ฉีดก่อนลงเซรั่มก็ได้อะไรเงี้ย ก็คือเป็นอะไรที่ love มากชอบมากนะคะ รวมไปจนถึงอันนี้คือ Physiogel Soothing Care AI Lotion ตัวนี้จริงๆแล้วอุกเห็นครั้งแรกคือเห็นจากคลิป Skin Care ในเพจแบบพี่ยิปของ พี่ซีคิรติ ซึ่งแบบอุ๊กก็เลยไปซื้อมาลอง แล้วอุ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยอุ๊กเอามาใช้ในวันที่หน้าเราแพ้หนักหรือแบบช่วงที่แบบสิวฮอร์โมนขึ้นจะตัด cut off พวกสกินแคร์ที่มันค่อนข้างแฟนซีหรือสกินแคร์ที่เราลองใหม่เหมือนกับเป็นมอยเจอไรเซอร์ในช่วงเช้า ทุกคนจะต้องเคยเห็นอันนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะคือ Caudalie Vino Perfect Serum นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มที่อุ๊กรักมาก และใช้มาตั้งแต่ Caudalie นะคะ ยังไม่ดังในบ้านเราเลยนะคะ ตั้งแต่ packaging เก่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จักแบรนด์นี้นะคะ เวลาอุ๊กไปแนะนำใครก็ยังไม่ค่อยมีคนเชื่อนะคะตอนนั้น จนแบบมันเริ่มดังขึ้นมา เขาเริ่มมีการโปรโมทเอาเข้า Sephora ก็คือคนก็เริ่มรู้จักมากขึ้น แล้วก็คนใช้เยอะมากนะคะตอนนี้ เพราะว่ามันดีจริงๆอันนี้นะคะ อุ๊กใช้สูตรเก่ามานานมาก แล้วอุ๊กก็หยุดใช้ไปประมาณ 5-6 เดือนอะแล้วอุ๊กกลับมาลองสูตรใหม่ เพราะเขาบอกว่ามันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัวสารไวเนฟรีนที่เป็นลิขสิทธิ์ของแบรนด์ Caudalie เนี่ย เราอุ๊กมาใช้แล้วก็คือยัง love อยู่เหมือนเดิมนะคะส่วนตัวนี้เนี่ยก็อยู่ใน repurchase product ของอุ๊กแน่นอนค่ะ เริ่มเข้าสู่หมวดของการเริ่มพรีผิวสำหรับแต่งหน้านะคะ อุ๊กขอเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะคะ คือ Embryolisse นะคะ ตัวนี้อุ๊กว่าถ้าใครไปเมืองนอกบ่อยๆ หรือว่าดู Beauty Guru เมืองนอกเนี่ยจะเห็นอยู่จนทุกวันนี้ก็ยังเห็น อุ๊กดูตั้งแต่อุ๊กยังเริ่มแต่งหน้าแต่งหน้าไม่เป็นอะยันทุกวันนี้อุ๊กยังเห็น Beauty Guru ต่างประเทศใหม่ๆ เขาก็ใช้ เพราะมันดีจริงๆนะคะ แต่อุ๊กจะใช้ลงก่อนแต่งหน้าเหมือนเป็น moisturizer อีกขั้นหนึ่ง เพื่อทำให้การแต่งหน้าของเรามันติดทนนานมากขึ้น คิดซะว่าเหมือนเป็น moisturizer ที่เอามาใช้เป็น primer อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อูก็ลงทับกันแดดไปเลย ต่อมานะคะคือครีมกันแดดที่อุกใช้นะคะ อุกก็เป็นคนชอบกันแดดแบบ tone up ผิว คือทำให้ผิวแบบดูสว่างขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ไม่เอาแบบหน้าวอกหน้าลอยหรือแบบ คือกันแดดที่ tone up มันจะมีบางอันที่แบบติดขนคิ้ว ติดขนที่หน้า คืออุ๊กเป็นคนขนเยอะอะฉะนั้นแล้วแบบมันจะมีปัญหาตลอดแต่ตัวเนี้ยคือไม่เป็นนะคะ ทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่นะคะ อุ๊กมีทั้ง2อัน นี่สูตรเก่าของอุ๊กก็คือหลอดแบนแล้ว อุ๊กก็ซื้อสูตรใหม่มา แต่ว่าสูตรใหม่อุ๊กในความรู้สึกอุ๊กนะ มัน blend ยากกว่าสูตรเก่านิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ก็ยังถือว่าไม่เป็นคราบอยู่สำหรับอุ๊ก อันนี้นะคะ S4 Water Splash Cica Tone Up Cream S4 Water Splash Sun Cream รุ่นนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็น primer ที่อุ๊กใช้ตั้งแต่เรียกได้ว่าน่าจะเริ่มเปิดช่อง YouTube อุ๊กก็เปิดช่อง YouTube มาแบบนานมากแล้วใช่ไหมคะ ประมาณแบบ อุ๊กคิดว่าเกิน 5 ปีอะคือ 5 6 7 ปีประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งอุ๊กก็แบบลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้าง ตอนนี้อุ๊กมาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าคนที่คิดถึงอุ๊กจะยังไม่หนีหายไปไหนนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่เริ่มเปิดช่องมาอุ๊กใช้ตลอดมา แล้วก็พูดตลอดว่ามันเป็น primer ที่ช่วยทำให้ไม่ว่าจะลงรองพื้นอะไรนะคะ มันจะไม่ได้ทำ โอ้โห ไม่ได้ถึงขั้นทำให้ไม่เบลอรูขุมขน ไม่ได้ทำให้แบบหน้าไม่มันอะแต่มันเป็นอยู่ในหมวดที่ทำให้ผิว radiance อะคือไม่ว่าจะลงรองพื้นอะไรหรือผิวจะมันออกมา มันทำให้มันมันหรือ glow แบบที่สวยอะแล้วก็ คือมันเหมือนกับช่วยกระจายแสงอะช่วยแบบ mix กับรองพื้นได้ดี แล้วอุ๊กยังไม่เคยเจอว่าแบบอุ๊กใช้รองพื้นหลายหลายยี่ห้อสลับกันทุกวันเราไม่ได้ใช้ตัวเดิมทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ปะอุ๊กก็ยังไม่เคยเจอว่าวันไหนที่ลงอันนี้แล้วลงรองพื้นนู่นนี่นั่นอะแล้วมันมีปัญหา easy going มากๆ แล้วก็ดีมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ คือเป็น primer จาก Guerlain Meteorite Base จาก Guerlain รุ่นนี้ ต่อกันที่รองพื้นจะต้อง love แน่นอน 2 ตัวนี้ อุ๊กคิดว่าหลายๆคนมีอยู่แล้วนะคะ และก็เข้าใจเหตุผลด้วยว่าทำไมอุ๊กถึง repurchase 2 ตัวนี้ตลอดในบรรดารองพื้นที่ลองมาเยอะมากๆ นั่นก็คือ Maybelline Fit Me Matte and Poreless รุ่นนี้นะคะ และ Giorgio Luminous Silk Foundation รุ่นนี้ค่ะ ตัว Maybelline Fit Me เนี่ยจะค่อนข้าง matte แต่ว่าไม่ได้ matte แห้ง แล้วก็เนื้อบางมากเกลี่ยง่าย มีเฉดสีให้เลือกเยอะค่อนข้าง versatile อุ๊กอยู่ในเบอร์ 118 นะคะ ส่วน Luminous Silk อุ๊กอยู่เบอร์ 4.5 นะคะ Luminous Silk นี่เป็นรองพื้นที่ใครอยากจะลงทุนกับรองพื้นดีๆ แต่แบบเลือกยากมาก เลือกไม่ถูก เป็นรองพื้นที่ทาออกมาแล้วอุ๊กรู้สึกว่ามีความเหมือนผิวจริงมากที่สุดตัวหนึ่งที่เคยลองมาเลย คือไม่มันมาก ไม่ matte มาก บางเกลี่ยง่าย คือมันค่อนข้างแบบอยู่ในเลเวลแบบกลางๆอะอุ๊กว่ามันก็เลยเข้าถึงคนได้แบบกลุ่มใหญ่มาก คอนซีลเลอร์ที่อุ๊กอยากแนะนำนะคะ จากของที่อุ๊ก repurchase โดยตลอดมานะคะ นั่นก็คือคอนซีลเลอร์จาก Maybelline คอนซีลเลอร์จาก Maybelline เนี่ยคือเป็นอะไรที่อุ๊กแบบซื้อเรื่อยๆเลยนะคะ เห็นออกรุ่นใหม่มาก็ซื้อ เนื่องจากว่าอุ๊กก็ชอบคอนซีลเลอร์ Maybelline รุ่น Fit Me มากๆนะคะ รุ่นเนี้ย รุ่นนี้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมรุ่นนี้ นี่นะคะ รุ่นตรงกลางฝาสีดำนะคะเนี่ยมีทุกเบอร์เลยนะคะ 10 15 20 อันนี้เบอร์อะไรนะ 50 เอามาใช้ contour เอามาลงใต้ตา เอามาอะไร คือเนื้อมันบางและชุ่มชื้นมากนะคะสำหรับคนที่ใต้ตาแห้ง และอยากได้คอนซีลเลอร์ดีๆ ที่ราคาไม่แพงเนี่ย อุ๊กก็แนะนำ Maybelline รุ่นนี้ ส่วนรุ่นนี้นะคะ อุ๊กเพิ่งซื้อมาลองใหม่ รุ่นที่เป็น Super Stay เพราะว่ามันเขียนเลยว่าเป็น Full Coverage Under Eyes Concealer ก็พอมาลองแล้วก็รู้สึกว่าดี แล้วก็การปกปิดเนี่ยจะเข้มข้นมากกว่ารุ่น Fit Me ด้วย อุ๊กใช้ 2 เบอร์คือเบอร์ 15 และเบอร์ 18 เบอร์ 15 เนี่ยอุ๊กมาใช้ใต้ตา เพราะว่ามันสว่างสุดแล้ว แล้วก็เบอร์ 18 อุ๊กเอามาใช้ในการปิดจุดรอยด่างดำต่างๆ ซึ่ง work มากๆเลยนะคะ แป้งฝุ่นที่แบบอยู่ดีๆ ก็คือมาแบบงงๆ ว่าอุ๊กมานั่งดูว่ามีแป้งอะไรที่เราแบบซื้ออยู่เรื่อยๆบ้าง นี่เลยนะคะ คือเป็นของแบรนด์ไทยราคาไม่แพงและดี คือจะเห็นว่าคลิปหลังๆของอุ๊กอะใช้แป้งฝุ่นของมิลเล่ตลอดเลยนะคะ คือมันเซตได้แบบผิวอุ๊กเนียนแล้วก็ดู smooth แล้วอุ๊กก็เลยแบบชอบมากแล้วราคาดีมาก นี่อุ๊กอยู่ในเบอร์สีที่ชื่อว่า Translucent Beige นะคะ ต่อมานะคะก็จะอยู่ในหมวดของ eyeliner นะคะ eyeliner เนี่ยที่อุ๊กใช้มานานมาก ตั้งแต่ตอนบินเป็นแอร์อยู่ไม่ว่าจะไปประเทศไหนหนาวร้อนแค่ไหนนะคะ ก็คือใช้ของน้องฉัตรนะคะ ใช้ของ Brow It by น้องฉัตร อุ๊กใช้ทั้งรุ่นที่เป็น Magic แบบนี้ เลยนะคะ ทุกคนจะเห็นแบบในคลิปพวกแต่งหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ทั้งเป็นรุ่นที่เป็นดินสอแบบ slim แบบหมุน auto แบบนี้นะคะ ด้วย แล้วก็ใช้ทั้งเป็นรุ่นที่อันเนี้ยแท่งยาวๆ คือเป็นรุ่นที่อุกใช้พก เพราะว่ามันจะเป็นเมจิกอายไลเนอร์สีดำฝั่งหนึ่ง แล้วก็เป็นเมจิกสีน้ำตาลอ่อนสำหรับเติมคิ้วฝั่งหนึ่ง เพราะว่าอุกจะชอบให้หางคิ้วคมตลอดเวลา บางทีเราแบบไปสระผมไปนู่นนี่นั่นแล้วแบบหางคิ้วมันหลุดใช่ป่ะ อุกก็จะนี่เลยนะคะ ต้องเติม ฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นอะไรที่ repurchase และขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ชอบมากๆนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ปัดแล้วมีแต่คนถาม เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานที่หลุยส์วิตตองนะคะ ก็ถาม หรือว่าที่ตอนบินก็ถาม คือมาสคาร่า Q Lash Super Proof Mascara Sleek Volume รุ่นนี้นะคะ เป็นมาสคาร่าจาก Clio นะคะ รุ่นนี้ เป็นมาสคาร่าที่แบบมันทำให้คิ้วอุกอะ หนา ยาว งอน ไม่ตก คือแต่ข้อเสียนะมีอย่างหนึ่งคือล้างยาก แต่เวลาล้างต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวขนตาร่วง เดี๋ยวตาเหี่ยวนะคะ แล้วก็ต้องโปะ แล้วก็แช่เอาไว้สักพักหนึ่ง ก็คือใช้ remover แบบที่เป็น bi face แบบอุกอะ แบบนี้ แบบที่มี oil อยู่ แบบที่ต้องเขย่าอะก่อนใช้ให้มันผสมกัน แล้วก็ค่อยเทใส่สำลีอะแบบเนี้ยล้างออกนะคะ มาถึงอย่างสุดท้ายๆแล้วนะคะ นั่นก็คือ product lipstick ขาดไม่ได้เลยนะคะ ลิปมันที่อุกชอบมากที่สุด คือไม่ว่าอุกจะลองลิปมันอะไรก็ตามแต่ ก็คือไม่สามารถสู้อันนี้ได้เลยจริงๆ Your Lip Glow นะคะ บาล์มรุ่นนี้ ซึ่งสีที่อุกชอบที่สุดอะหลังจากที่มันออกมาหลายๆสีก็คือเบอร์ 001 นะคะทุกคน อุกรู้สึกว่าเป็นชมพูที่แบบสวยไม่อ่อนไปไม่เข้มไป แล้วก็ทาแบบไม่ต้องทาลิปตามก็สวยแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ลิปสติกที่อยากจะแนะนำทุกคนว่าอุกซื้อซ้ำตลอดไม่มีไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ Tom Ford สี Nubile Nubai Nubile something นะคะ Nubile นะคะ สีนี้ <laughs> นี่คือเป็นรุ่น Lip Lacquer Lux Matte อันนี้คือเป็นเนื้อ texture แบบ matte นะคะ เป็นแบบจิ้มจุ่ม แต่สี Nubile Nubai สีนี้ <laughs> Nubile สีนี้นะคะ แบบ เป็นแท่งด้วย เป็นเนื้อ sheer ด้วย เป็นอะไรหลายเนื้อ เพราะว่าสีนี้มันสวยแล้วก็ขายดีนะคะสำหรับเขาก็ must have นะคะ จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนะคะ repurchase product ของอุกนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบและถูกใจนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะถามอุกเกี่ยวกับ product ที่อุกอาจจะแนะนำไปนะคะ อาจจะแบบไม่ได้พูดถึงแต่ละตัวนานมาก เดี๋ยวคลิปจะนานเกินน่าเบื่อเนาะ ก็คอมเมนต์มาถามด้านล่างหรือแชทมาถามทาง DM ได้เลยนะคะ DM IG ส่วนมากอุกจะ on IG แล้วก็อัปเดต IG แทบทุกวันเลยนะคะ ยังไงฝากไปติดตามให้อุกด้วยนะ ตอนนี้คนติดตามน้อยมากแม่แทบจะไม่มีกำลังใจแต่งรูปแล้ว ไปติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ